ช่องทางติดต่อสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับผมสำหรับปืนกระบอกนี้นะครับเป็นปืน Blank Gun ปืนเสียงเปล่าจากค่าย Zoraki นะครับชื่อรุ่นว่า Zoraki สองเก้าหนึ่งสี่นะครับตัวนี้จะเป็นสีไททันนะครับหรือบางคนเรียกว่าไทเทเป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเป็นรหัส TR สองศูนย์สองสี่ นั่นเองนะครับผมสำหรับตัวปืนวัสดุก็จะเป็นโลหะเกือบทั้งหมดเลยนะครับจะมี grip ตัวนี้ที่หุ้มเป็นโพลิเมอร์นะครับมีระบบ safety มาให้ลูกหมดแขวนสไลด์ได้นะครับยิงได้ทั้ง double แล้วก็ซิงเกิลนะครับสามารถเหนี่ยวไกยิงได้ทันทีนะมีการเจาะ port ด้านบนนะครับผมให้ความสวยงามนะฝั่งนี้ก็มีลาย serration เช่นกันมีสะพานไกอยู่ข้างนอกนะครับเหมือนกับปืนบาเรต้า magazine บรรจุได้ สิบสี่บวกหนึ่งนัดในรังเพลิงนะครับถือว่าเป็นปืนที่บรรจุกระสุนได้เยอะมากแม้แต่ลำตัวก็มีขนาดแค่นี้เองนะฮะหนึ่งฝ่ามือแต่บรรจุกระสุนได้เยอะมากลูกดกนะครับแล้วก็มีเหล็กกั้นภายในนะครับใช้ร่วมกันกับกระสุนเก้ามม พี เอ เค แบบนี้นะครับซึ่งจะมีทั้งปลอกทองนะครับแบบนี้แล้วก็เป็นปลอกเงินนะฮะ นี่กระสุนแบงกันจะไม่มีหัวกระสุนนะครับมีแต่เสียงเท่านั้นที่ดังสมจริงนะครับดังเสมือนปืนจริงเลยโอเคเดี๋ยวไปดูภาพประกอบกันเลยนะครับ ช่องทางติดต่อสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ